คุณผู้ชมค่ะเรามาถึงร้านนี้แล้วค่ะเป็นบ้านเตี๋ยวไก่แต่ที่เด็ดของเขาก็คือขาหมูไร้มันรสละมุนคุณผู้ชม ขาหมูเด้งสู้ฟันน่ากินมากเลยค่ะ
ขาหมูไร้มันครับ ครับ ขาหมูที่นี่จะไม่ติดฟันนะครับติดฟัน
มันรืดเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับครับผม
ไส้เขาแบบไส้ขาวมากเลยอ่ะคนว่าขาวแล้วไส้ที่นี่ขาวกว่า
ที่นี่ไม่อร่อยยินดีคืนเงินทันทีนะครับไม่ถามอะไรนะครับ
โอ้โห เด้งสู้ฟันนี่มันเด้งประมาณไหนอะ เรามาเจอกับเฮียเบิร์ดอุ้ย เฮียอยู่หน้าหม้อพอดีเลยเฮียสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮียอยู่หน้าหม้อหมายถึงยืนหน้าหม้อพอดี
ครับผมยืนหน้าหม้อครับผม
คุณขานี่คือขาหมูคุณผู้ชมเฮียเบิร์ดบอกเป็นสูตรเด็ดมากเด็ดขนาดไหนคะเฮียคะ
ครับผม ก็ที่นี่จะเน้นความสะอาดก่อนเบื้องต้นนะครับเพราะว่ากรรมวิธีมันจะหลายอย่าง
ค่ะ จ้ะ
จากได้ขาหมูเป็นขาหมูสดมาเนี่ย
ค่ะ
เราจะมาล้างแล้วก็ต้
จ้ะ
มพอให้น้ำมันมันออก
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เอาขึ้นไปแล้วก็ไปอบแล้วค่อยครับอบ
ค่ะ ไปอบ โอ้ที่นี่ทำแปลกนะคุณผู้ชม
ถ้าอบ ครับอบเสร็จแล้วก็เอามาลงมาทอดอีกทีนึง
ค่ะ
ครับ ทอดเสร็จก็ผึ่งไว้แล้วก็เอาเข้าฟิตเราจะทำทีนึงประมาณ100
ค่ะ
ขา
ค่ะ
ก็อยู่ประมาณสัก3 วัน
คิดค้นสูตรเนี้ยค่ะเฮียกว่าจะได้มาเป็นแบบคอนเซปต์ขาหมูไร้มันยากไหมเฮียคะ
แรกๆเนี่ย ก็ยากเหมือนกันลองผิดลองถูกมาหลายครั้งนะ
จ้ะ
มันแรกก็เอามาแล้วก็ต้มเลยใช่ไหมมันก็อร่อยอยู่แต่ว่าตอนนี้มันติดตรงมัน
อ่า อ่า
รีดมันออกไม่หมด
ค่ะ
นะครับทำมาประมาณสักปี2 ปีมาแล้วก็มาเปลี่ยนสไตล์ไปเรื่อยๆ
ค่ะ เมนูขาหมูไร้มันคือชอบขนาดไหน feedback เป็นไงคะเฮีย
ก็ มีเยอะนะครับพามาแล้วอย่างมาบางทีก็สั่งซื้อใส่ถุง
อุ้ยจริงๆคุณผู้ชมคือมันน้อยมากถ้าเราเทียบกับขาหมูปกตินะแล้วก็ลักษณะหนังเฮียไม่เหมือนชาวบ้านเขา
ครับ ครับผม ครับ ครับผมจะเป็นหนังทอดก่อนครับนี้
หนังพองๆหน่อยคุณผู้ชมแล้วก็จะไม่รุ่ยออกมาคือไม่ได้เปื่อยแบบรุ่ยติดออกมาแต่ว่าเนื้อข้างในเปื่อยถูกไหมคะเฮียเบิร์ต
ครับผม ครับผม ครับ เปื่อยหมดแล้วครับเปื่อยหมดแล้วครับ
เปื่อยหมดหูยดูดิคุณ
ละลายในปากครับผม
คือถามว่าขาหมูจะแบบมันแบบ
ครับผม
หมดไปเลย 100% ไหมก็คงไม่ใช่คุณผู้ชมแต่มันจะมีมันให้น้อยที่สุดอู้ยเฮียเบิร์ตแบบนี้ขายขาเท่าไหร่อะคะอุ้ยตายแล้ว
ครับผม ครับ ใช่ครับ อันนี้อยู่ที่ประมาณ350 บาทครับ
ปกติขาหมูมันก็จะแบบหนึบแล้วก็
ครับ
ละลายไปเลยแต่ร้านนี้เขาจะเป็นขาหมูที่มีคอนเซปต์ว่าขาหมูเด้งสู้ฟันขาหมูเด้งสู้ฟัน
ครับ ขาหมูไร้มันครับ ขาหมูไร้มันครับ ครับ
น่ากินมากเลยค่ะต้องคัดไหมคะแบบขาหมูที่จะเอามาทำ
ครับ ต้องคัดใหญ่มากก็ไม่ดีครับแต่ว่านี่มันไฟกลางๆเครื่องในที่นี่เราก็เน้นไม่ให้มีน้ำมันเราจะเลาะออกให้หมดครับเวลาสับมันก็มันเปื่อยหมดแล้วข้างในอ่ะแล้วก็ขาหมูที่นี่จะไม่ติดฟันนะครับ
ค่ะ มันรืดเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ติดฟัน ครับครับผม
ลื่นไปเลยคุณ
ลองทาน
ได้ค่ะเฮียเดี๋ยวเฮียสับก่อนคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราไปชิมที่โต๊ะค่ะ
นะครับ
คุณผู้ชมมาแล้วค่ะขาหมูไร้มันเด้งสู้ฟันร้านเฮียเบิร์ดคุณผู้ชม คือขาหมูที่เนี่ยค่ะหนังเขาจะไม่เหมือนที่อื่นนะคุณผู้ชมจะมีความพองๆกว่าสีสันอาจจะไม่ได้จัดจ้านเป็นแบบซีอิ๊วขนาดนั้นนะคะเพราะเขาไม่ใช้ซีอิ๊วเขาใช้เป็นซอสค่ะแล้วที่เด็ดนะก็คือไข่ เป็นไข่เป็ดคุณผู้ชมเป็นไข่เป็ดที่แบบมีความเยิ้มๆหน่อยยังไม่พอจ้ะคุณดูพริกกระเทียมนี่แกะเปลือกกระเทียมให้เลยและพริกก็เป็นแบบนี้ค่ะสดใหม่ทุกวันเริ่มเลยดีกว่าขาหมูไร้มันเด้งสู้ฟันนี่มันเด้งประมาณไหนอะใส่น้ำส้มไปหน่อยกระเทียมอีกนิดพริกเป็นเม็ดเลยเริ่มเลยดีกว่าแค่เห็นหนังอะน่ากินมากเลย เริ่ม รสกำลังดีทานคู่กับน้ำส้มจัดว่าเด็ดเลยนะหนังมันจะแบบนุ่มๆหนึบๆไม่เหนียวฉันชอบกระเทียมมากฉันบอกเลยกระเทียมร้านนี้คือแกะมาให้แล้วนี่คำโตๆอีกหนึ่งคำกินเราก็ไม่เลี่ยนแล้วก็ตัวของ ไม่ติดฟันลื่นมาก นุ่ม ไส้เขาแบบไส้ขาวมากเลยอ่ะคนว่าขาวแล้วไส้ที่นี่ขาวกว่าดูโหน่ากินเนาะ แล้วดูนุ่มอ่ะคุณผู้ชมคือสั่งเป็นกับข้าวก็ได้หรือคุณจะสั่งเป็นแบบข้าวขาหมูหนึ่งจานอย่างนี้ก็ได้นะเน้นหนังไส้อย่างเงี้ยวินุ่มอ่ะแค่แบบจะหลดช้อนลงไป ขาดเลยไส้ แต่ก็ไม่ได้แบบเปื่อยแล้วทีเดียวนะแต่มันแบบพอให้เคี้ยวอ่ะ แล้วสะอาดคือไส้เขาสะอาดมากคุณฉันชอบมากเลย I love อ่ะสิ่งที่น่ากินอย่างคือคากิ ดูสิคุณขา หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ต้องใส่นี้ คะน้าใส่มา การทานโดยที่แบบกระเทียมเราไม่ต้องแกะเขาแกะมาให้นี่มันเป็นสิ่งที่ดีงามเลยนะ เคียงไปหน่อย รสมาก มีน้ำซุปให้ต่างหากอีก คล่องคอฟินอยากรู้ต้องมาชิม ถึงจะรู้ ไร้มันและเด้งสู้ฟันจริงๆค่ะคุณผู้ชมเฮียเบิร์ดการันตีแล้วปัดก็มาชิมแล้วบอกเลยว่าต้องมาลองจริงๆค่ะอยากให้เฮียเบิร์ดฝากร้านนิดนึงค่ะว่าสำหรับใครที่อยากจะมาทานขาหมูไร้มันเด้งสู้ฟันร้านอยู่ตรงไหนคะเฮียเบิร์ดค่ะ
ครับ ครับผมร้านอยู่ประชาอุทิศ 90 นะครับเข้ามาจากทางจากประชาอุทิศ
ค่ะ
90 เข้ามาประมาณ 3 กิโลเมตร อยู่ฝั่งซ้ายมือ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็ มันอยู่ที่ร้านมันก็มีหลายอย่างนะครับอันนี้ขาหมูเลยไร้มันคือ
จ้ะ
signature ที่ของที่ร้าน
เป็นเมนูแนะนำโอ้ต้องมาอย่างนี้นะแต่ถ้าเมนูอื่นๆเฮียเบิร์ตแนะนำนิดนึงค่ะว่ามีเมนูอะไรที่น่าสนใจบ้าง
นะครับเมนูแนะนำครับผม ครับ ครับ มีซุปหางวัวก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ
จ้ะ
ข้าวมันไก่
ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่เฮียเบิร์ตจ๋า
ราคาอยู่ที่เริ่มต้นที่30 บาทนะครับ
ค่ะ
ถ้าพกก๋วยเตี๋ยวนะครับครับอย่างอื่นก็เริ่มที่ 40 ครับผม
ค่ะ แต่ อ๋อมีหลายราคาให้เลือกคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลคือจะทำเป็นแบบว่าข้าวราดก็ได
ครับผม ครับ ครับ ที่นี่ครั้บผมที่นี่ถูกด้วยสะอาดด้วยครับ
อ่า
อร่อยด้วย
อร่อยด้วยเด็ดด้วยนะคะ
<laughs> ครับรับประกันครับ
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อค่ะเฮียเบิร์ตค่ะ
ครับ 064นะครับ932 8562นะครับ
ค่ะ
โทรหาคุณเบิร์ตชัยนิยมได้เลยครับ
ค่ะร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงคะเฮียเบิร์ต
ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง2 ทุ่มนะครับ
8 โมงเช้าถึง2 ทุ่มไปเลยคุณผู้ชม
ครับใช้เวลายาวนานอยู่ครับถ้ามาจะทางไกล
<laughs> ใครอยากทานอาหารรสชาติอร่อยๆนะคะมีทั้งขาหมูมีก๋วยเตี๋ยวไก่มีซุปหางวัวก็มาได้นะคะ
ครับผม ครับ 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 ที่นี่ไม่อร่อยยินดีคืนเงินทันทีนะครับไม่ถามอะไรนะครับ
โอ้โห ไม่ถามด้วย
ถ้าบอกไม่อร่อยยินดีคืนเงินทันที
อยู่ๆนั่งอยู่วางช้อนปุ๊บเฮียเบิร์ตไม่อร่อย
ครับ ครับ
เฮียเบิร์ตยื่นเงินเลย
จะหมดหรือจะเหลือก็ไม่เป็นไรก
คืน็ให้
แค่คืนให้ทันที
โอ้โห
รับประกันขนาดนั้นครับ
มีความจริงใจกับลูกค้าสุดๆวันนี้เนี่ยขอบคุณเฮียเบิร์ตมากๆนะคะ
ครับ ครับผมครับครับ
มาชิมแล้วบอกเลยว่าคุณผู้ชมต้องมาลองร้านนี้เป็นขาหมูไร้มันเด้งสู้ฟันจริงๆค่ะคุณผู้ชมแล้ววันนี้หมดเวลาของลุยกองข่าวค่ะลูกปัดและเฮียเบิร์ตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ชมลุยกองข่าวทาง True4U ช่อง 24 แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วย คุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลือทุกที่เลยจ้า